หน่วยกลางวันกลางคืนสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุคุกวางอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในห,หน่วยกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุคุมีนิทานสนุกสนุกมาให้นักเรียนชมด้วยค่ะพรอ้อมจะเรียังคะถ้าพรอ้อมได้ไปชมกันเลยค่ะ มาิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืนจะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะมลีิยังไม่อยากกลับเลยค่ะงั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหมยเย่ยพอ่ออยู่จนข้าำจะดีหรอเราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอกอากาศวันนี้ก็สบายลมพัดเย็นคุณแม่ไม่อยากอยู่หรอคะ แม่กลัวยุงกัดนะลูกพอตกค่ำก็จะมีมแมลงหลายชนิดมาเยอะแยะเลยตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะเดี๋ยวเราคอยดูกันนะคุณพ่อนกค่ะนกเต็มเลยนกพวกนี้ออกหากินตอนเช้าพอตกเย็นนกก็จะบินกลับรังรังคือบ้านของนกกลับไปนอนหลับพักผ่อนพอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วออกบินหากินตอนเช้านกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโตถ้านกตัวไหนนอนตื่นสายหนอนก็จะไม่มีเหลือให้กินทำไมล่ะคะก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูกมาลิตื่นสายได้มาลิไม่กินหนอนค่ะแต่ถ้ามาลิตื่นสายพ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะคุณพ่อ ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไงพ่อกับแม่พูดเล่นย่ากเก็บมาให้มาลิกินคนเดียวจ้า <c oughs> นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะรวมทั้งต้นไม้ด้วยต้นไม้นอนหลับด้วยหรอคะต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะมาลิด,ดูดอกไม้พวกนี้นะพอแสงอาทิตย์หายไปดอกไม้ก็จะหูบกลีบลงดูพระอาทิตย์สี่จะตกดินแล้ว ตอนนี้ก็มืดแล้วเป็นเวลาของดวงจันทร์ดวงดาวแล้วก็สัตว์กลางคืนทำไมล่ะคะมีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืนเพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกันแล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไวมองเห็นได้ดีในความมืดมีตัวอะไรบ้างคะก็อย่างเช่นค้างคาวนกคู่ นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ตามันโตมากๆแสงสว่างทาให้มันแสบตาตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมันพอพระอาทิตย์ลับฟ้าแสงค่อยๆมืดลงนกฮูกก็จะลืมตาตื่นตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืดแล้วก็ออกหากินแล้วนกฮูกกินอะไรคะนกฮูกชอบกินหนูที่สุดหนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกันพอเริ่มมืดเจ้าหนูก็ออกหาอาหาหรกินมันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกกูกเห็นแล้วก็หนูโดนจับกินแน่นอนมาเลยดูสิมแมลงมาเต็มเลยคุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะขังคาวไงมันกินมแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืนก็มีทั้งกระต่ายงูแม่นเสือหมาป่ากบลิงลมชมดอีเห็นโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยลูก โอ้มันิแค่จะไม่รู้จักซากกับตัวเวลาที่เรากําลังนอนหลับก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกําลังตื่นแล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะจริง,รงๆแล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะคนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดดเช่นทําให้เรามองเห็นให้ความร้อนและทําให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงยังไงคะก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทําให้กระดูกแข็งแรงไงลูก ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นเย็นนะช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลยแล้วตอนอื่นล่ะคะมันร้อนเกินไปลูกจะทำให้เราไม่สบายได้นั่นนั่นะจันเห็นกระต่ายบนดวงจันทไหมเจ้ากระต่ายมืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์บายๆกระต่ายน้อยคืนนี้มารีไปนอนก่อนนะคะฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ นนะนนเ,เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเป็นเวลากลางคืนและพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวันโลกมีกลางวันกลางคืนเวลาที่เรากำลังหลับนั้นมีอีกหลายชีวิตที่กำลังตื่นค่ะนิทานก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนแต่นักเรียนอยากทราบไหมคะว่ากลางคืน,นกลางวันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้านักเรียนอยากรู้ไปดูการทดลองกันนะคะ การทดลองเรื่องกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไรเอ๊ะทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ ั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆภาพเปลียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากและอาทิตย์นำไฟฉายส่องไปยงังลูกโลกจำลองในห้องมืด แสงจากไฟฉายจากการทดลองอธิบายได้ว่ากลางวันกลางคืนเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบพระอาทิตย์ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ทีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวันและทีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์จะเป็นเวลากลางคืน ได้ไหมคะเด็กๆโอ้โหกกางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เองชิ้นที่1ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพและระบายสีให้สวยงามค่ะงานชิ้นที่2ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามและใช้กันไกลตัดตามรอยรูปสี่เหลี่ยมแล้วนำมาติดลงในช่องสี่เหลี่ยม วันกลางคืนให้ถูกต้องค่ะ